สล่าเหน่งครับ สุวัฒน์ วรรณขันธ์เป็นผู้สืบทอดทำจ้องแดงหรือร่มแดงครับ จ้องแดงนี่คือเป็นภาษาเหนือเนาะจ้องก็คือร่ม เมื่อก่อนมันสีส่วนมากมันจะเป็นสีธรรมชาติออกมันเป็นสีชาติ หรือว่าน้ำหมากอะไรเงี้ยที่ออกมาเป็นแดงๆเนี่ยเขามาทำเป็นย้อมผ้า
จ้องแดง จ้อง ในภาษาล้านนาแปลว่าร่ม ส่วนแดง คือ สีแดง ในสมัยก่อนจะใช้สีจากชาติหรือน้ำหมากที่ให้สีแดงมาทาที่ตัวร่ม ในอดีตมีชาวบ้านได้นำร่มสีแดงมาถวายให้กับครูบาเจ้าเมธา สุเมโร เจ้าอาวาสรูปที่สองของวัดดอนเปาสำหรับใช้เดินธุดงค์ครูบาเจ้าเมธาสนใจศึกษาโครงสร้างของร่ม วัสดุ และวิธีการทำร่ม และนำมาถ่ายทอดให้แก่ชาวบ้าน ชาวบ้านดอนเปาในสมัยก่อน นิยมประกอบอาชีพช่างทำร่มเป็นหลัก ผู้ชายก็จะรับหน้าที่ในงานกลึงและงานเหลา ส่วนงานร้อยด้าย ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมที่ต้องใช้ความละเอียด จะเป็นงานของผู้หญิงและคนชรา ครอบครัวของครูเหน่งได้รับการสืบทอดองค์ความรู้การทำจ้องแดงมาจากคุณตา ในสมัยที่คุณตาไปบวชเรียนเป็นสามเณรอยู่ที่วัดดอนเปา จังหวัดเชียงใหม่ จึงนำความรู้ที่ได้มาใช้ประกอบอาชีพช่างทำร่ม ในช่วงรอเก็บเกี่ยวข้าว ครูเหน่งก็เริ่มได้รับการสืบทอดองค์ความรู้ด้านการทำจ้องแดงจากคุณตา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
เขามีงานที่ว่าให้ส่งผลงานแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเพื่อที่เป็นประกวด โอท็อปพอไปประกวดปุ๊บเขาว่าเอ้าเขาไม่เคยเห็นว่าร่มแดงที่บ้านดอนเปามีด้วยเหรอทีเนี้ยเราก็เลย เราก็ต่อยอดได้
จ้องแดงของวัดดอนเปาเริ่มเป็นที่รู้จักผ่านรายการโทรทัศน์ จนเกิดการบอกต่อสู่กลุ่มนักศึกษาและผู้ที่สนใจ จึงทำให้ครูเหน่งเริ่มถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งเรื่องวัสดุและขั้นตอนการทำจ้องแดง ในภาษาล้านนาจะเรียกหลอดล่มว่าตุ้มร่ม เรียกไม้ค้ำว่ากำและเรียกซี่ล่มว่าก่อน เอกลักษณ์ของจ้องแดง อยู่ที่ปลายล่ม ซี่ร่ม การร้อยด้ายด้านใน ปลายร่มมักนิยมกลึงให้เป็นลักษณะเหมือนยอดเจดีย์หรือพระธาตุ ซี่ล่มที่โค้งและอ่อนช้อย จะมีลักษณะเป็นเลขคี่ ซึ่งจำนวนมากน้อยจะขึ้นอยู่กับขนาดของร่ม เช่น ร่มขนาด 14 นิ้ว จะมี 25 ซี่ ร่มขนาด 17 นิ้ว จะมี 27 ซี่ ร่มขนาด 20 นิ้วจะมี 29 ซี่ ร่มขนาด 22 นิ้วจะมี 31 ซี่ และขนาด 40 นิ้วจะมี 37 ซี่ เพื่อให้ลงกับการร้อยด้ายอย่างพอดี โดยสามารถร้อยต่อกันไปเรื่อยๆ เพราะหากซี่ล่มเป็นเลขคู่ เวลาร้อยด้าย เส้นด้ายจะบรรจบกัน ทำให้ร้อยต่อไม่ได้ การร้อยด้ายด้านใน ด้ายที่ร้อยต่อกันด้านใน จะเป็นด้ายหลากสีที่สลับกันไปมาในซี่ร่ม ระหว่างรูค้ำล่มจนถึงตุ้มร่มอย่างสวยงาม ซึ่งรูปแบบการร้อยในลักษณะนี้จะสร้างความสวยงามและความแข็งแรงทนทาน หากเปรียบเทียบระหว่างร่มจ้องแดงกับร่มประเทศอื่น ร่มญี่ปุ่นมีซี่จำนวนมาก และไม่มีการร้อยด้ายด้านใน นิยมใช้กระดาษสาในการทำ ร่มพม่า หรือที่เรียกว่าปะเตงที จะมีรูปแบบแบน และมีปลายร่มงุ้ม ขอบร่มจะมีสีดำ และจะมีลักษณะการร้อยด้ายด้านใน ไม่เหมือนกับจ้องแดง โดยที่ปะเตงทีจะมีการร้อยด้าย ถึงแค่บริเวณกลางของกัมแต่จ้องแดงจะร้อยถึงขอบด้านบน ชิดกับตัวผ้าที่คลุมร่ม
แล้วเราก็เรามานั่งคิดว่าเราไม่คืนวิชาให้วัดไปบ้างคนที่เข้ามาวัดเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ว่าจ้องแดงดอนเปาเนี่ยก็คือมาจากที่นี่จริงๆ
จ้องแดง จากจุดเริ่มต้นที่ชาวบ้านนำร่มมาถวายพระ พระถ่ายทอดองค์ความรู้การทำร่มให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านนำวิชาความรู้ไปประกอบอาชีพ ครูเหน่งมีความตั้งใจจะคืนความรู้กลับสู่วัด เพื่อให้วัดได้กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอน สืบสานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ผสานแรงศรัทธากับความรู้สู่ความยั่งยืน
หลวงพี่คิดว่าต้องมีคนสืบไว้สิ้นพี่เน่งสิ้นหลวงพี่ไปแล้วอนาคตข้างหน้าเราจะไม่รู้ว่าจะมีอยู่ไหม ไม่ว่าจะเป็นใครนะไม่ว่าคนต่างบ้านต่างถิ่นต่างแดนก็มาศึกษาได้ที่ศูนย์หัตถกรรมเราไม่ได้กักวิชาไม่ได้กักอะไรเลยให้ท่านได้มีวิชาติดตัวไปคือทำให้มันมีชื่อเสียงคือประวัติของเรื่องจ้องแดง
ขั้นตอนในการทำจ้องแดง เริ่มจากการเตรียมไม้ทำส่วนต่างๆของร่ม ได้แก่ ผ่าไม้ และการเหลาไม้เพื่อนำไปทำส่วนต่างๆของร่ม การทำตุ้มร่มและหัวร่ม เริ่มจากการกลึงและเหลาไม้ชุมเห็ดเทศให้ได้ขนาดตามต้องการ จากนั้นทำร่องเตรียมไว้สำหรับใส่กัมและก่อนจำนวนของร่องขึ้นอยู่กับขนาดของร่ม โดยก่อนจะนำมาใส่ในร่องของหัวร่ม และกัมใส่ในร่องของตุ้มร่ม การทำก่อนร่ม นำไม้ไผ่บงที่ไม่แก่จนเกินไปหรือที่มีอายุประมาณ2 ปีครึ่งมาตัดเป็นท่อนๆจากนั้นก็ผ่าเป็นซี่แล้วนำไปเหลา โดยเหลาปลายให้บางเพื่อเพิ่มความโค้งงอให้ร่มผ่าไม้ส่วนกลางก่อนให้แหวกออกสำหรับประกอบเข้ากับกำร่มหลังจากนั้นเจาะรูส่วนหัวให้ตรงกันจากนั้นนำก่อนไปเข้าร่องหัวร่ม
โค้งสวยเนี่ยมันอยู่ที่การเหลาเวลาเหลาเสร็จเราต้องมันดัดที่ว่าความโค้งของมันว่าได้น้ำหนักของมันหรือยัง ได้พอดีของมันยัง
การทำคำร่ม ในขั้นตอนนี้ให้ทำเหมือนการทำก่อนร่มแต่ขนาดของตัวค้ำจะสั้นกว่าโดยมีขนาด1 ใน 3ของก่อนร่มเมื่อทำเสร็จแล้วนำค้ำมาเจาะรูให้ตรงกันเพื่อเตรียมไว้สำหรับถักด้าย การเข้าตุ้มร่มคือการนำกำร่มที่ร้อยแล้วเสียบเข้าไปตามร่องตุ้มร่มตุ้มร่มมีขนาดเล็กกว่าหัวร่มจะอยู่ด้านล่างโดยยึดรวมกำร่มไว้ การขึ้นโครงร่มนำก่อนและกำมาประกอบเข้าด้วยกันเพื่อกางและหุบร่ม จากนั้นนำก้านร่มมาประกอบเพื่อให้ได้เป็นโครงร่ม การฟั่นไหมใช้พวงหรือวงล้อจักรยานมาครอบโครงร่มที่ได้เพื่อจัดก่อนให้มีระยะห่างเท่ากันนำด้ายมาพันปลายก่อนโดยพันโยงกันแต่ละซี่จนครบรอบเมื่อพันครบรอบแล้วให้เริ่มพันรอบที่2และรอบถัดไปโดยกะระยะให้ห่างจากวงก่อนหน้าเท่าๆกัน
จากนั้นเราก็เอาผ้าที่เราต้องตัดตามขนาดแล้วก็ เอามาหุ้มคลุมตรงก้านร่มไว้
การหุ้มผ้านำผ้าสาลูมาหุ้มทาทับด้วยน้ำยางบะโกหรือตะโกผสมด้วยแป้งมันลูบลงไปบนเนื้อผ้า เพื่อให้ผ้าแข็งตัวและสามารถลงสีได้ง่าย โดยวิธีทาคือเริ่มทาบริเวณด้านนอกแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง จากนั้นกลับมาทาอีกครั้งบริเวณด้านใน นำไปผึ่งแดดอีกครั้งให้ผ้าแข็งตัวและทาทับด้วยน้ำมันอีกครั้ง การเก็บชายร่ม เมื่อร่มแห้งดีแล้วนำกระดาษสามาทากาวติดชายร่มเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและแข็งแรง จากนั้นวางทิ้งไว้จนแห้ง การลงสี นำสีน้ำมันที่เตรียมไว้มาทาบนร่มมักนิยมใช้สีแดงเป็นสีหลักแล้วนำไปผึ่งแดดไว้จนแห้งสนิททาทับทั้งหมด3ชั้นจากนั้นจับจีบร่มให้เรียงสวยแล้วนำสีน้ำมันสีดำทาลงไปให้ทั่วสันร่มเพื่อให้เกิดเป็นเส้นสีดำตัดกับตัวร่มเมื่อกางร่มออกก็จะเห็นจ้องแดงเป็นสีดำสลับกับแดงเป็นเอกลักษณ์ของจ้องแดงที่บ้านดอนเปาแห่งนี้ การหุ้มหัวร่มนำข้าวเหนียวที่นวดจนหนืดมาห่อผ้าสาลูบางๆและทาลงไปที่หัวร่ม จากนั้นนำผ้าสาลูที่ทาสีดำมาหุ้มบริเวณหัวร่ม นำปลายร่มมาประกอบไว้บนหัวร่มจากนั้นใช้ใบมะพร้าวใบลานหรือใบตาลมาตัดให้ได้ขนาดเท่าหัวร่มแล้วจึงพันรอบหัวร่ม การสนร่ม ถักด้ายด้านในร่มโดยใช้ด้ายสีต่างๆสลับไปมาระหว่างรูกำร่มไปจนถึงตุ้มร่มไม่ให้เห็นด้ามหัวร่มมากจนเกินไป และยังเพิ่มความแข็งแรงและสร้างความงดงามจากลวดลายและสีสันของด้ายที่ร้อยลงบนตัวร่มอีกด้วย
เอาง่ายคือเราต้องสืบสานต่อ ถ้าเห็นคุณค่าของเขาถ้าอยากให้เขาอยู่ต่อไปเราต้องช่วยกันรักษาแล้วก็เผยแพร่ให้ลูกหลานต่อไป ให้เขาเห็นว่า มันยังอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตลอดไป จ้องแดงจะอยู่ได้ถ้าอยู่ในวิถีชุมชน